ผมมีเหรียญปักกลดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ อ่าเหรียญปักกลดปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รุ่นสร้างสะพานเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ที่ระลึกสร้างสะพานท่าช้างนะครับ ปี สามสิบห้า สภาพสวยนะนะครับ ด้านหน้านี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อแพรนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่พุทธศิลป์สวยงามนะครับ เราไม่ค่อยได้เจอพิมพ์ปักกลดแบบนี้นะนะครับ รุ่นนี้ออกแบบเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ อยู่หน้ากลดแล้วก็จะมีเครื่องอัฐบริขารอยู่ด้านหน้านะครับ พระเทพสิงหบุราจารย์นะครับ สายสิงห์บุรีสายหลวงพ่อแพรนะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ เหรียญปักกลดเหรียญนี้นะใครสนใจนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ สองร้อย นะครับ ที่ระลึกสร้างสะพานท่าช้างนะครับ นี่ด้านหลังออกแบบเป็นสะพานนะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะนะครับ อ่านี่เปิดไว้ สองร้อย รวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ เหรียญปักกลดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง